ทั่วโลกนั้น มีตำนานเรื่องเล่ามากมาย พูดถึงการพบกับบุคคลลึกลับ ที่เดินทางมาจากสถานที่ที่ไม่น่าเชื่อ ด้วยยานพาหนะที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ บางก็ว่ามันเป็นการพบกับสิ่งลึกลับในตำนาน บางก็ว่ามันเป็นการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งความจริงมันก็แล้วแต่ว่า พยานหลักฐานที่ถูกหยิบยกขึ้นมาของแต่ละฝ่ายนั้น จะสามารถนำมายืนยันหรือหักล้างอีกฝ่ายได้มากกว่ากัน มิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆในวันศุกร์สะดวกสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านไปพบกับเรื่องเล่าตำนานโบราณของประเทศญี่ปุ่น ที่ได้กล่าวถึงการพบกับหญิงสาวปริศนาต่างเผ่าพันธุ์ ที่ล่องทะเลมากับยานพาหนะรูปร่างแปลกประหลาด ว่าแท้ที่จริงแล้ว มันคืออะไรกันแน่ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1803 ชาวประมงพื้นบ้านแถบชายหาดฮารายาโดริ ของจังหวัดฮิตาชิ ที่กำลังหาปลาอยู่กลางทะเลนั้น พวกเขาได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่ดูคล้ายกับเรือกำลังลอยอยู่ในน้ำทะเล และด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะลากเจ้าสิ่งนี้กลับมาที่ฝั่งด้วย ขนาดความสูงของมันประมาณ 3.3 เมตร และมีขนาดกว้างยาวประมาณ 5.45 เมตร จากบันทึกคำบอกเล่าของหน่วยเตือนภัยโคฮาโกะนั้นระบุว่า บริเวณตอนบนของมันนั้น ดูเหมือนจะทำจากไม้โรสวูดสีแดง ส่วนช่วงล่างของมันก็ถูกห่อหุ้มด้วยแผ่นทองสำริด ซึ่งน่าจะหุ้มไว้เพื่อป้องกันการกระแทกของหินโสโครกในทะเล ส่วนบริเวณด้านบนจะมีหน้าต่าง ที่ดูเหมือนจะทำด้วยกระจกใสหรือแก้วคริสตัล กรอบหน้าต่างก็ถูกยาเอาไว้ด้วยวัสดุกันรั่วจำพวกเรซิน โดยกระจกหน้าต่างนั้นดูใสมาก ใสจนแทบจะมองไม่เห็นกระจกเลย เมื่อชาวประมงพยายามมองเข้าไปสำรวจภายในนั้น พวกเขาก็เห็นว่า ข้างในนั้นมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งลวดลาย คล้ายกับภาษาอะไรสักอย่าง ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน โดยชาวประมงได้มองเห็นที่นอนสองที่ ขวดน้ำขนาดประมาณ 3.6 ลิตร กับของที่ดูคล้ายกับขนมเค้กและเนื้อวัวแปรรูปรวมอยู่ด้วย อีกสิ่งที่พวกเขาได้พบก็คือ หญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธออายุประมาณ 18-20 ปี น่าจะสูงประมาณ 150 เซนติเมตร โดยหญิงสาวคนนี้มีเส้นผมและนัยน์ตาสีแดง และมีอะไรบางอย่างพันโพกศีรษะอยู่ มันมีลักษณะเป็นสีขาว เดาว่าน่าจะเป็นเส้นผมเทียม ที่ทำจากขนสัตว์ ลักษณะเบาบาง ถูกทอออกมาเป็นผืนทางยาว โดยการจัดแต่งทรงผมแบบนี้ พวกเขาไม่เคยพบเห็นจากบันทึกที่ไหนในญี่ปุ่นมาก่อน ผิวหนังของหญิงสาวคนนี้ก็ออกจะมีสีขาวอมชมพู สวมเสื้อผ้าดูมีราคา ที่พวกเขาเองก็ไม่เคยรู้จัก และเมื่อหญิงสาวเอ่ยปากพูดขึ้นมา ก็ไม่มีใครสามารถเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดเลย ซึ่งแน่นอนว่า เธอเองก็ดูจะไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกชาวประมงพูดเช่นกัน นั่นจึงทำให้ไม่มีใครสามารถจะสอบถามเรื่องราวของอีกฝ่ายได้เลย อย่างไรก็ตาม หญิงสาวลึกลับผู้นี้ก็ดูเป็นมิตร และมีความสุภาพเป็นอย่างมาก แต่เธอเองก็ยังทำตัวประหลาดอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ เธอมักจะถือกล่องทรงสี่เหลี่ยมที่ดูบอบบาง ขนาดประมาณ 0.6 ตารางเมตร ซึ่งเธอนั้นจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องมันเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าใครจะพยายามพูดจาหว่านล้อมขอดู เธอก็จะแสดงทีท่าปฏิเสธอยู่ตลอด แม่เฒ่าอาวุโสของหมู่บ้านบอกว่า หญิงสาวคนนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิงจากแดนไกล เธอแต่งงานแล้ว แต่เธออาจจะแอบไปมีชู้หลังจากพิธีแต่งงาน จนเรื่องแดงขึ้นมา แล้วชู้รักคนนั้นก็ถูกลงโทษด้วยการฆ่าให้ตายไปแล้ว ส่วนเจ้าหญิงคนนี้ก็น่าจะถูกเนรเทศออกมาจากบ้านจากเมือง แต่เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนดี เธอจึงยังสามารถรอดจากความตายนี้ จนมานั่งอยู่ที่นี่ได้ แต่เธอก็คงผ่านเรื่องเลวร้ายขณะอยู่ในเรืออุซุโระบุเนะลำนี้มาอย่างหนักเหมือนกัน ซึ่งถ้าเรื่องนี้มันถูกต้อง เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมลึกลับใบนั้น ก็น่าจะบรรจุศีรษะของคนรักของเธออยู่แน่ๆ และในอดีตที่ผ่านมา เจ้ากล่องที่มีลักษณะคล้ายๆกับสิ่งนี้ มันก็เคยมีรอยมาติดชายหาดอยู่บ้าง และมักจะเจอพวกปิ่นปักผมอยู่ในนั้น ของในกล่องนั้นอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ก็เป็นได้เช่นกัน ซึ่งมันก็สามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงปกป้องมันมากมายขนาดนั้น บางทีในเรือลำนั้นก็อาจจะมีสมบัติมากมายอยู่ก็ได้ พวกเราควรพาผู้หญิงคนนี้กลับไปยังอุซุโระบุเนะ แล้วปล่อยเธอกลับออกไปเสีย ถึงแม้ด้านมนุษยธรรมมันจะดูโหดร้าย แต่นี่มันก็เป็นชะตากรรมของเธอ เมื่อเหล่าชาวประมงได้ฟังคำจากแม่เฒ่าจบ พวกเขาก็จึงตัดสินใจ พาหญิงสาวคนนี้กลับขึ้นไปที่เรืออุซุโระบุเนะตามเดิม จากนั้นก็ผลักเรือของเธอ ลอยกลับสู่ท้องทะเล เรื่องราวอุซุโระบุเนะเวอร์ชั่นนี้ ได้นำมาจากบันทึกชื่อโทเองโซเซสึหรือนิทานจากกระต่ายในสวนของเคียวคุเทบาคิน ในปี 1825 ที่พูดถึงประสบการณ์การพบหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ดูผิดปกติเหนือจินตนาการเป็นอย่างมาก โดยเรื่องนี้ก็ยังถูกเล่าต่างออกไปอีก 2-3 เวอร์ชั่นในบันทึกอื่นๆ โดยมีจุดที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่รูปร่างของเรือ บ้างก็ว่าเป็นเรือทำจากไม้ บ้างก็ว่าเป็นเรือทรงกลม บันทึกขนาดของขวดน้ำที่มีความจุต่างกัน หรือแม้แต่ชื่อของสถานที่ชายหาดฮารายาโดริ ที่ในอีกเวอร์ชั่นจากหนังสืออุเมโนะชินของนางาฮาชิ มาทาจิโร่ปี 1844 กลับใช้ชื่อหาดแห่งนี้ว่า หาดฮาราโตะโนฮามะ ซึ่งเรื่องราวนี้มันจะดูไม่มีอะไรแปลกประหลาดเลย ถ้าหากเราไม่ได้เห็นภาพวาดประกอบของอุซุโระบุเนะ หรือเรืออันว่างเปล่าของหญิงสาวปริศนาลำนี้ ที่ดูยังไงยังไง มันก็ไม่น่าจะใช่เรือเลยสักนิด เพราะรูปร่างลักษณะที่ได้ถูกวาดเอาไว้ในหนังสือแต่ละเล่มนั้น เรืออุซุโระบุเนะมีรูปร่างแทบจะไม่ต่างอะไรกับจานบิน หรือ UFO เลย หรือว่าแท้ที่จริงแล้ว หญิงสาวภายในอุซุโระบุเนะคนนั้น อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ โดยจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบเรื่องราวของอุซุโระบุเนะนั้น พบว่าเคียวคุเทบาคิน ได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้ในหนังสือ โดยเขาได้อ้างถึงหนังสือชื่อว่าโรเชียบุงเคนโรคุ หรือบันทึกเรื่องเล่าจากรัสเซีย ที่เขียนไว้โดยคานาโมริคินเคน ซึ่งเนื้อหาของหนังสือนั้น ได้อธิบายเกี่ยวกับลักษณะเสื้อผ้าและทรงผม ที่กำลังเป็นที่นิยมของหญิงชาวรัสเซียในสมัยนั้น นั่นก็คือ มีที่มัดผมสีขาวดูนุ่มฟู และพูดถึงลักษณะสีผมของหญิงสาวชาวรัสเซีย ที่มีผมสีแดง สวมกระโปรงคล้ายๆกับหญิงสาวลึกลับในตำนานเรื่องนี้ และทางเคียวคุเทก็ได้ฟันธงว่า หญิงสาวในตำนานของอุซุโระบุเนะเรื่องนี้ เธอน่าจะเป็นชาวรัสเซียอย่างแน่นอน โดยเขาได้เขียนไว้อีกว่า เรื่องราวของเรือลำนี้ ได้ถูกบันทึกไว้ต่างกันในบางจุด โดยบางบันทึกนั้น จะพูดถึงขนาดขวดน้ำที่มีความจุ 3.6 ลิตร แต่บางแห่งก็บันทึกไว้ว่า 36 ลิตร และยังได้วิเคราะห์ถึงรูปร่างลักษณะที่ถูกเข้าใจว่าเป็นภาษาแปลกๆ ที่พบบริเวณในเรือว่า สิ่งที่เหล่าชาวประมงเห็นนั้น น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ตัวของเคียวคุเทเคยพบในประเทศอังกฤษมาก่อน โดยมันน่าจะเป็นสัญลักษณ์หมายถึงปลาวาฬเกยตื้น โดยเคียวคุเทคาดว่า หญิงสาวคนนี้อาจจะเป็นชาวรัสเซีย หรือเป็นชาวอังกฤษ ไม่ก็เป็นชาวอเมริกัน แต่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจเรื่องภาพวาดลักษณะของเรืออุซุโระบุเนะ ที่ปรากฏอยู่ในบันทึกหลายๆเล่ม เพราะว่าลักษณะของเรือนั้น มันดูจะไม่ค่อยสอดคล้องกับคำบอกเล่าในเรื่องราวเอาเสียเลย โดยการสืบค้นความจริงของเรื่องราวนี้ ก็ยังคงถูกค้นหากันต่อมา จนถึงปี 1925 และปี 1962 โดยนักโบราณคดี และนักประวัติศาสตร์ชื่อยานางิตะคุนิโอะ เขาได้ชี้ประเด็นไปที่เรือรูปร่างทรงกลมประหลาดลำนี้ ว่ามันไม่เคยถูกพบที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นมาก่อนเลย และสิ่งที่ดูจะอธิบายได้ยากที่สุด ก็คือส่วนของหน้าต่างกระจก และส่วนล่างของเรือที่ถูกหุ้มด้วยวัสดุที่ทำจากแผ่นทองสำริด ที่มันทำให้เรื่องเล่านี้ดูแปลกประหลาด ซึ่งเขาได้พบกับเรื่องเล่าคล้ายๆกันนี้ ในตำนานอุซุโระบุเนะแบบอื่นๆ บางก็อธิบายลักษณะของเรือลำนี้ ว่ามันไม่มีหลังคารูปโดมปกคลุมเหมือนกับในภาพเลย และในตำนานที่เก่าแก่ที่สุด ที่เขาพอจะค้นหาได้นั้น ก็ระบุว่า เรือลำดังกล่าว เป็นเพียงเรือขุดจากท่อนซุง ทำให้ยานางิตะคาดว่า เรื่องของหลังคาโดมกับหน้าต่างแก้วคริสตัลนั้น มันน่าจะถูกแต่งเติมเพิ่มเข้ามาในภายหลังมากกว่า และเรือจริงๆลำนั้น ก็น่าจะเป็นเรือที่ขุดจากท่อนซุงเท่านั้นเอง ทางด้านดร.คาซุโอะ ทานากะ ศาสตราจารย์ภาควิชาคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมไฟฟ้า ได้พูดถึงรูปร่างลักษณะของภาพเรืออุซุโระบุเนะไว้เช่นกันว่า ถึงแม้ว่าผู้วาดภาพนั้น จะวาดมันไว้เหมือนกับจานบิน UFO แต่ในบันทึกเรื่องราวของทุกที่ ที่ได้พูดถึงเรือลำนี้ กลับไม่มีที่ไหนบันทึกไว้ว่ามันบินได้เลยสักแห่ง มีแต่บันทึกกันไว้ว่า มันล่องมาทางทะเลอย่างช้าๆ นั่นหมายความว่า เรื่องราวของอุซุโระบุเนะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่ถูกแต่งเติมกันมาเรื่อยๆ จนผิดเพี้ยนไปอย่างมากมาย โดยดร.ธนากะได้ให้ความเห็นเรื่องสถานที่ที่เกิดเหตุ บนหาดฮารายาโดริหรือฮาราโทโนะฮามะนั้น ก็ล้วนแต่เป็นสถานที่ที่ถูกแต่งขึ้นมา เพื่อให้เรื่องเล่ามันดูน่าเชื่อถือขึ้น โดยผู้แต่งเรื่องราวนี้ได้วางโครงเรื่องให้มีคน และสถานที่ให้ตรงกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์สมัยโบราณ โดยถ้านำชื่อหาดฮารายาโดริ มาเขียนในรูปแบบคันจิ ก็จะสามารถอ่านออกเสียงให้เป็นฮาราโทโนะฮามะได้เช่นกัน ส่วนคำว่าอุซุโระ ที่ในเรื่องแปลว่าว่างเปล่านั้น มันก็สามารถแปลว่าของที่ถูกทิ้ง และอาจจะหมายความว่าสั่นสะท้านก็ได้ ส่วนคำว่าบุเนะหรือฟูเนะ นั้นมีความหมายว่าเรือ พอนำคำว่าอุซุโระ มารวมกับคำว่าบุเนะ ก็จะได้ความหมายว่า เรืออันว่างเปล่า นั่นก็อาจหมายความได้ว่า ผู้แต่งเรื่องอาจจะไม่ได้ให้ความหมายของชื่อเรือว่าเรือว่างเปล่าหรือเรือล่องหน แต่อาจจะหมายถึงเรือที่ถูกปล่อยทิ้งก็เป็นได้เช่นกัน ส่วนนัก UFO วิทยา กลับตีความเรื่องของอุซุโระบุเนะเอาไว้ว่า ภาพวาดของเรือลำนี้ มันเป็นภาพวาดที่อยู่ในสมัยเอโดะ ซึ่งอุซุโระบุเนะนั้นน่าจะเข้าข่ายของวัตถุลอยน้ำที่ไม่สามารถระบุชนิดได้ หรือที่เรียกย่อๆกันว่า USO ซึ่งพวกเขาได้ชี้ประเด็นไปที่สัญลักษณ์ประหลาด ที่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในเรือ ที่ดูคล้ายกับสัญลักษณ์ที่มีผู้ระบุว่าเคยเห็นมันอยู่ใน UFO ที่ป่าเรนดอนฟาร์ม ในประเทศอังกฤษมาก่อน และการพบกับหญิงสาวที่ถือกล่องปริศนาไว้ตลอดเวลานั้น ก็น่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว ที่สวมเสื้อผ้าแปลกๆซึ่งประเด็นสำคัญอยู่ที่กล่องปริศนาใบนั้น เพราะเรื่องนี้กลับไม่เคยมีนักประวัติศาสตร์หรือนักโบราณคดีสายปกติคนไหนเคยพูดถึงมันเลย เรื่องราวของเรืออุซุโระบุเนะในประเทศญี่ปุ่นนั้น นอกจากหนังสืออ่านแล้ว ก็ยังโด่งดังมากจนถูกถ่ายทอดลงเป็นหนังสือการ์ตูน และภาพยนตร์อนิเมะ โดยมันได้ถูกนำเสนอในการ์ตูนซีรีส์ทางทีวีเรื่องโมโนโนเกะ ที่ถูกฉายในปี 2007 อยู่ในตอนที่ 3-5 และได้ถูกเล่าไว้ในเรื่องอุมิโบสุอีกด้วย โดยได้ถูกดัดแปลงเรื่องราวออกไป ให้เกี่ยวกับคำสาปของหญิงสาวที่เสียสละตัวเองแก่ทะเลปีศาจ ซึ่งรายการมิติที่ 6 อยากให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณกับเรื่องเล่านี้ ว่าเราจะเลือกเชื่อฝ่ายไหน ระหว่างฝ่ายที่ใช้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ กับฝ่ายที่ใช้ข้อมูลทางด้าน UFO วิทยา ที่ทั้งสองฝ่าย ต่างก็มีการวิเคราะห์ด้วยหลักการและเหตุผลทั้งคู่ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถให้ความเห็นกันไว้ได้เช่นกันครับ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ที่สำคัญ อย่าลืมใช้วิจารณญาณ ประกอบการรับชม อย่าลืมพบกับรายการมิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆ พร้อมที่มาของมันได้ทุกวันศุกร์สะดวกนะครับ และหลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี